พอพริกของเราได้ที่แล้วก็ใส่น้ำปรุงเลยจ้า น้ำปรุงของเราก็จะมี ซอสหอย น้ำตาล น้ำปลา ชูรส ซอสรส ซีอิ๊วจ้า อันนี้ผัดน้ำก่อนเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่แตงจ้ะ ใส่แตงลงไปเลยค่ะ เมนูสุขภาพค่ะเพื่อนๆ ผัดแตงกุ้งสดจ้า ใส่ลงไปก่อนเลย จากนั้นก็นี่จ้า ผัดไปก่อนจ้า อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ชอบรสไหนก็ปรุงตามนั้นเลยจ้า ก็เดี๋ยวรอให้แตงใสขึ้นอีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆ หลังจากเราทิ้งให้แตง เริ่มใสขึ้นนิดนึงนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่กุ้งเลยจ้า ใส่กุ้งเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ากุ้งสุกง่าย ผัดเลยจ้า หน้าตาน่าทานไหมคะ ผัดแตงกุ้งสดจ้ะ ดีต่อสุขภาพนะคะ กินผักเยอะๆ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ หน้าตาน่าทานไหม?